วันนี้ตอนนี้กูกลับมาเข้าอีหน้านี้อีกแล้วนะ เนื่องจากมันก็หลุดไปอะนะ รอช้าด้วยอะ เลยขอเล่นใหม่เลยแล้วกัน ตอนนั้นกดผิดไปกดไอ้โลกเดิม ว่าจะสร้างโลกใหม่อะ ดันไปกดโลกเดิม โลกใหม่มันต้องไอ้กดตรงอันนี้ด้านบนตรงรูปบวกนะ ก็มาสร้างโลกใหม่กันเลยนะ ก็ธรรมดานะ ไม่เอา hardcore หรอก hardcore เดี๋ยวค่อยเล่น อันนี้ก็ เอามา test แล้วกัน ตั้งชื่ออะไรดี 001แล้วกัน hardcore ไม่เล่นนะ hardcore ถึง Minecraft Bedrock มันจะเล่นได้ก็ตาม แต่ยังไม่เล่นตอนนี้ เดี๋ยวเอาไว้ episode หน้า เราหา shader แป๊บ ไว้ไหนวะ อ๋อ นี่เจอแล้ว เจอแล้ว นี่นะฮะ shader เดี๋ยวเอาไอ้ตัวด้านล่างนะ ถึงมันจะเล่นได้ก็ตาม แต่ผมลองแล้ว อะ แอะค้างแหวะค้าง นี่ฮะ อุ้ยค้างเลยฮะ ไปเล่นนั้นมันแหลกๆไงไม่รู้ อย่าไปเล่นเลยดีกว่า ที่จะให้เล่นนี่มันจะมี mod นี่นะ คือชื่อ MPC นะฮะ เป็น mod โง่ๆ แล้วก็ mod ขุดแร่ทีเดียวแล้วก็ตัดไม้นะ mod ปืนมันจะมี2 mod นี่นะฮะ เอา mod ไหนดี ถ้า mod ล่างมันก็จะอะไร เอา mod ไหนเดียว เอา mod ด้านล่างแล้วกัน ไม่บน มันเป็น mod ปืนทั้งคู่เลย ส่วนอันด้านล่างนี่ก็เปิดไปเลย เปิดให้หมดเลยได้ มันจะเป็นการ ลงไอ้มงลง mod นะ นี่ส่วนตรงนี้ก็เปิดด้วย ถ้าไม่เปิดนี่ไม่ได้นะ นี่เห็นไหม ต้องไปไอ้ที่นี้ก่อน ก็ไปลงมาทั้งหมดเลย ดูไออะไรเนี่ย ลงให้หมดเลยฮะ มอดมันอาจจะเยอะนิดหน่อยฮะ เรื่องการดาวน์โหลดนั้น ก็นะ ว่ายังไงดี กดสร้างโลกไปเลยแล้วกัน กำลังดาวน์โหลดโลกนะ กำลังดาวน์โหลดโลก เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเกมเลยแล้วกัน นี่ ตอนหน้าเข้าเกม ความสวยไม่ล่ะเนี่ย มันจะมีพวกแบบเนี้ย เป็นรูปแบบเนี้ย มาเต็มเลยอ่ะ คือมันจะวนไปวนมากลับไปกลับมาประมาณ 4-5 รูปอ่ะ แค่วนไปวนมา เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเกมเลยแล้วกัน เอาละ ตอนนี้กูก็ได้เกิดมาแล้วบนโลกใบนี้ ตอนนี้กูก็ได้เกิดมาแล้วนะ ที่โลกใบนี้ ดูภาพนี่ดี มันโคตรเหี้ยเลยอ่ะ โห อะไรครับเนี่ย ไหนมาดูของใหม่กันนะ ของใหม่แบบทั้งหมดเลย ไม่มีเหรอ ประมาณนี้เหรอ คืออันนี้มันดูได้ฟะ อันด้านล่างก็ดูได้ มันก็ไปดูไอ้ อย่าไปดูไอ้ตรงขยับนั่นแล้วกัน มันบั๊กกันนะ เออ บั๊กเข้าไปสัตว์ บั๊กไม่เห็นเขียนกูด้วย ไอ้ผู้เหี้ย แม่งมันบั๊กไม่เห็นเขียน เป็นไรหรอวะ แม่งเอ้ย บั๊กไม่เห็นเขียน กูว่าไปเล่น Minecraft ปกติยังจะดีกว่าเนี่ย แต่ละมื้อแต่ละวันนี่โอ้ย จะว่าไปมันก็ดูดีอยู่นะ ถึงมันจะแหลกๆไปนิดหน่อยก็ตาม Pickaxe โอ้ยเหี้ยเจอกวด เอาละก็ได้เจอหินแล้ว ก็ขุดไปสักประมาณ14แล้วกัน ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อย16บล็อกนะ เฮ้ยอย่าไปดูอีกอันด้านล่างนะมันบั๊กนะ ไม่รู้ว่าเป็นไร มันไม่ไหวมั้ง เดี๋ยวต้องคราฟไอ้อะไรอะ เป็นไม้ติ๊ก ถ้าเป็นขวานแล้วก็พิกแอค อู้ขาดอิฐหนึ่งอัน ขาดอิฐ ขาดหินหนึ่งอัน Error นะเห็นไหม error ไงไม่รู้ เอาละเตาเผาวันนี้ เอาขวานหินเฉยแต่มือทำไมมันไม่เห็นน่ะ อะไรกันเนี่ย มันจะตัดทั้งไอ้ต้นไม้เลย ก็จะดูแหลกๆนิดหน่อยไอ้มอสตัดไม้อันนี้เหี้ยเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ย่อในการตัดไม้มันก็ไม่ตัดไอ้ตัดทั้งหมดเลยนะ ต้องย่อด้วย แล้วก็รอมันนิดหน่อยเพราะมันจะตัดใบไม้ไปด้วย เห็นไหมใบไม้ตรงนี้มันค่อยๆหายไปแล้ว โอ้ย เกิดมาแบบนี้อยู่เนาะ เกิดมาตัวเปล่าเลย เฮ้ยเจอแกะ ก็เป็นเรื่องราวดีนะ ต้องการสามตัวเด็กอะ เออเลือดด้วยนะ ขาดอีกหนึ่งตัวแกะ อ้าวไง ดูพาดูเตียงด้วย ไม่เตียงมันจะเปลี่ยนไหม ตอนกูเล่นโดยไม่ต้องใส่มอดอะเตียงมันเปลี่ยนนะ ก็เอาอันนี้มาด้วย เดี๋ยวจะมาดูนะ เตียงมันจะเปลี่ยนไหม ถ้าเตียงเปลี่ยนแสดงว่ามอดมันก็ได้อยู่แล้ว 60 อัน อย่าไปกดด้านล่างนะ กดด้านล่างแม่งหายหมดเลย ทำสีมาด้วย คอยดู นี่นะเตียง โอ้ย มันน่านอนจังวะ เอ้ยรูปอนิเมะนะอุ้ยน่านอนจังวะ เดี๋ยวมาย้อมสีเหลืองนะ <coughs> อุ้ยน่านอน น่านอน เวเตียงสีเหลืองนี่ อุ้ยน่านอนชิบหายเลย เอาละวันนี้กูก็มารีวิวมอดก็เท่านี้กัน คลิปหน้ามาเจอกันใหม่แล้วกัน ตอนนี้ก็10 นาทีแล้ว